สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาข่าวสาร ติดตามทุกเรื่องราวที่กำลังจะเกิดขึ้นในรั้วมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ กับรายการ What Happened CMRU โดยงานประชาสัมพันธ์ มหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ค่ะ สำนักงานอธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ จัดโครงการประกันคุณภาพ มุ่งเน้นการสร้าง IQA ระดับกองค่ะ คุณสุนีพนันตา ผู้อำนวยการกองกลางสำนักงานอธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ เปิดเผยว่า เพื่อเป็นการเสริมสร้างความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับการทำงานประกันคุณภาพระดับกอง และแนวทางเทคนิคการเก็บเอกสารที่ใช้ประกอบการดำเนินงานประกันคุณภาพการศึกษา ทางกองการสำนักงานอธิการบดี จึงได้จัดโครงการประกันคุณภาพการอบรม หลักเกณฑ์และเทคนิคการประกันคุณภาพ IQA ระดับกอง ขึ้นในวันอังคารที่ ยี่สิบแปด มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบสามนาฬิกา ให้แก่บุคลากรในสังกัดกองกลางสำนักงานอธิการบดี และหน่วยงานที่มีความสนใจเกี่ยวกับการทำงานประกันคุณภาพระดับกอง ณ ห้องประชุมเอื้องสายส่องแสงชั้น สาม อาคารเทคโนโลยีสารสนเทศ มหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ โดยได้รับเกียรติจากคุณวราพรฟูกุล ผู้อำนวยการกองสำนักงานคุณภาพและมาตรฐานการศึกษา มหาวิทยาลัยแม่โจ้ เป็นวิทยากรบรรยายในหัวข้อการประกันคุณภาพการศึกษาภายในระดับกอง และเทคนิคการเก็บเอกสารหลักฐานตามเกณฑ์การประเมินคุณภาพ ทั้งนี้คาดว่าภายหลังเสร็จสิ้นโครงการจะทำให้เกิดเครือข่ายการประกันคุณภาพระหว่างหน่วยงาน สร้างความเข้าใจเกี่ยวกับการเก็บหลักฐานการประกันคุณภาพในระดับกองอย่างเป็นระบบ สามารถนำไปใช้เป็นหลักฐานอ้างอิงในการประเมินคุณภาพได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้นค่ะ สำหรับหน่วยงานใดที่ต้องการแจ้งข้อมูลกิจกรรม สามารถส่งรายละเอียดหรือสอบถามเพิ่มเติมได้ที่ งานประชาสัมพันธ์กองกลาง สำนักงานอธิการบดี มหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ โทรศัพท์ ศูนย์ ห้า สาม แปด แปด ห้า สาม เก้า เจ็ด ค่ะ หมดเวลาของ What Happened CMRU ลงแล้วนะคะ กลับมาติดตามอัปเดตกิจกรรมต่างๆ ที่กำลังจะเกิดขึ้นในรั้วมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ ได้ทางสถานีโทรทัศน์ มหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ หรือพิมพ์ค้นหาคำว่า What Happened CMRU ที่ ยูทูบ ดอท คอม นะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ